สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ Pam จะมาแนะนำสมาชิกใหม่กัน บินไปแล้ว นี่นะคะน้องเป็นนกฟอร์พัสนะคะ น้องสีกรีน อายุประมาณเดือนกว่านะคะ น้องชื่อมินิค่ะ จะมีสองตัวนะ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมียนี้เอามาเลี้ยงก่อนตัวแรกนะคะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขึ้นมา แล้วก็นี่อีกตัวนะคะ น้องเป็นสีบลูนะคะ น้องชื่อฮาเล่ค่ะ เดือนกว่าเหมือนกัน เสียงน้องเบามากๆนะคะ สามารถเลี้ยงในหอพักได้ แต่หอ Pam ไม่ให้เลี้ยงสัตว์แต่ต้องแอบเลี้ยงนะคะ น้องๆก็จะซนประมาณนี้ค่ะเกาะไหล่เกาะแขนเกาะขา ตัวนี้เริ่มบินคล่องแล้วนะคะ เพราะว่า Pam ฝึกให้กินอาหารลูกป้อนเนาะผ่านไซลิงแล้วก็ฝึกให้เขาค่อยๆบินค่อยๆบิน ลงมาลงมา เพื่อนๆคนไหนสนใจเลี้ยงนกนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ ดูสิ มันน่ารักนะคะ ตัวเล็กด้วย นี่นะคะก็คือวิธีที่ให้เด็กอยู่นิ่งๆ ก็คือเอาอาหารมาล่อ มันก็จะบินรอบห้องเลยนะ น้องๆสามารถฝึกได้นะคะ แต่ต้องค่อยๆฝึกเนาะ ฝึกด้วยอาหารลูกป้อนทยอยฝึกไป เด็กๆเขาเข้าใจนะที่เราสอนแบบสอนหมุนสอนบินมาหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีความซน ซนมากๆ ยิ่งตัวนี้นะคะฮาร์เลย์คือสุดๆ เขาจะร้องแค่เวลาหิวนะ เวลานอนก็คือ สักทุ่มสองทุ่มเขาก็จะเข้ารังนอนแล้ว เลี้ยงง่ายค่ะ เด็กๆเลี้ยงง่าย เนี่ย เอามือไปแตะก็คือขึ้นมือได้แล้ว มินิจะไม่ค่อยร้อง จะสอนง่ายที่สุด <laughs> พี่น้องจะกัดกัน อันนี้เป็นสีพื้นฐานนะ ราคาก็จะเบาๆหน่อย แต่ถ้าเป็นสีแรงๆนี่แพมไม่ไหวเนาะ แพมซื้อมาเลี้ยงแบบเลี้ยงเอาน่ารักนะคะ ไม่ได้เลี้ยงเพาะพันธุ์เนาะ ถ้าเพาะพันธุ์นี้เขาก็จะเอาสีแบบหายากอะไรเงี้ย นี่นะคะทุกคน น้องน่ารักนะ เนี่ยเวลาแบบลูบหัว ดูชี น้องชอบให้ลูบหัวนะคะ แต่ลูบเบาๆนะ จับได้ไม่กัด จะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่แพมเอาทั้งฮาร์เลย์และมินิมาเจอกันนะคือกัดกันแบบ กลัวเลือดออกกันมาก แพมมากลัวน้องเลือดออกนะได้แผลอะไรเงี้ย แต่คือพอเอามาอาหารมาวางบนโต๊ะเหมือนเมื่อกี้เลยมันเอาอาหารวางไว้ แล้วน้องเขาก็บินมาด้วยกัน แล้วก็กัดกัน แล้วก็กินด้วยกัน แล้วก็ดีกันเฉยเลย ประมาณสัก3วันนะคะ ก็จะดีกัน ถ้าปล่อยพร้อมกันนี่คือบินไล่กันเลยแบบ ตัวนึงก็บินไม่เก่งเอาพ่อฮาร์เลย์ออกมาทีหลังใช่ไหม แต่ตัวนี้คือบินคล่องแคล่ว ตัวนี้จะมีเหตุผลที่ร้องเวลานอนเหมือนเขาละเมอหรือเปล่าก็ไม่ ร้องแบบจึ๊ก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 ในคอนะคะ แต่น้องเขาน่ารักนะเนี่ย สำหรับคนที่ชอบ เลี้ยงนก ฟอพัสเป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ ถ้าอยากให้เชื่องนะคะต้องตั้งเอามาตั้งแต่ลูกป้อนเนาะน้องเขาก็จะเชื่องแบบ เชื่องติดเราอะไรเงี้ยแต่อาจจะเอาออกไปบินข้างนอกไม่ได้นะคะ ถ้าจะออกไปบินอิสระนี้ก็ต้องฝึกกัน เยอะๆเลย แต่ส่วนแพมว่า แพมชอบให้น้องอยู่ในห้องมากกว่า ให้น้องบินในห้อง ส่วนมากน้องจะไม่ค่อยบินนะคะ เดินไปเดินมา หรือไม่ก็บินมาเกาะหัวแค่นั้น บินตามติดเรา น้องตัวแค่นิดเดียวเองนะทุกคนตัวนิดเดียวกำมือ ดูดิกำมือทำยังใหญ่กว่าน้องอีกอะ เลี้ยงได้เลี้ยงง่ายนะคะ โอเค คลิปนี้แพมก็แนะนำน้องเสร็จแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้า ใครอยากให้ทำอะไรกับน้องหรืออยากจะดูน้อง ดูกรงหรือว่าเลี้ยงยังไงตั้งแต่ต้นนะคะ สามารถเม้นมาได้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ